Hi ทุกคนสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราจะมากินซาซิมิยำนะคะก็คือจะเป็นญี่ปุ่นครึ่งไทยแต่ว่าวันนี้เราไม่มีวิธีทำให้นะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนมันคือน้ำยำปกติเลยกินเลยมันจะมีทูน่ามีแซลมอนแล้วก็มีกุ้งสดค่ะว้าว อืม เป็นน้ำยำใส่ปลาร้าเก๋กูดมาก อืม
เหลือนิดเดียว
อืม โหมันเผ็ดมาก
โมอยากกินไข่ปิ้ง
ฮะปิ้งอะไรอ่ะ
เนี่ยมันหูขายดีมากเลย
อืมปิ้งที่ไหนอ่ะ
พ่อค้าขายวันละแสน นครปฐม
วันละแสนเลยเหรอวันละแสนอะนะเดือนหนึ่งสามล้านนะโอ้
ไปไหมเรานครปฐมอ่ะจะพาไปอยู่ตรงบิ๊กซีอ่ะ
มาจะพาไปมาเดือนละแสนนี่ไม่ธรรมดานะวันละหรือเดือนละ
เดือนละ
อ๋อถ้าวันละแสนนี่คือสรรพากรนี่คือจอดเลยนะจอดหน้าร้านไข่ปิ้งเลยนะ กุ้งคือเด้งมากคิดเอาเองว่าเขาเด้ง กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะคือวันนี้โบพยายามที่จะกินไม่ให้มันเปิดขอบปากนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปงานต่อแล้วแบบมันเปิดไปแล้วมันแสบ
ไข่ปิ้งในตำนาน
อืมเอาจริงๆแล้วโบเคยทำเป็นซาซิมิไปแล้วครั้งนึงแต่ว่าไม่สวยแล้วครั้งนี้ มันเผ็ดมากแซลมอนมันเป็นปลาที่แบบอร่อยอ่ะมันมีกลิ่นที่แบบเคยกินซาซิมิแซลมอนไหมชอบไหม
ชอบ
เอาจริงเหรอกินได้เหรอ
ชอบกิน
อ่ะแล้วของของดิบที่ไม่ของดิบที่แบบกินได้คืออะไรบ้าง ได้หมดเลยยกเว้นพวกแบบเนื้อวัวอะไรเงี้ยที่มันดิบๆอะไรเงี้ยไม่กิน
โมอย่าโยงเข้าคลิปเก่าโม <laughs> ต้องเหรอกินได้เหรอ
ได้
เอ๊ะหนูยังไม่ได้บอกเลยหนูกินของดิบไม่ได้ อ้าวจริงเหรอ จริง ไม่เคยบอกว่าโมตอนนั้นกินอันนึงนะ อันไหน
อันไหนวะทั้งมันเถอะโมเรามาเริ่มกันใหม่ ม้าไอพริกนี่เผ็ดมากพริกอะไรคะ
พริกจินดา
พริกจินดาคืออะไร
จินดา
เอ้ย
ที่ถามเยอะ
อืม อุ้ยมันเผ็ดมาก อืม ใครมีร้านซูชิอร่อยอร่อยแนะนำหน่อยฮะที่เป็นซูชิราคาไม่แพงเราอยากไปบุกร้านนั้น
ตลาดนัดกินเดย์ไงคำละสิบบาท
ต้องไม่ใช่แบบนั้นเด็กพอจะเอาแบบเช่นร้านซูชิบ้านไข่หวานอย่างนั้นอะ
ที่มันเป็นชิ้นละยี่สิบชิ้นละสิบห้าบาทแล้วมันแบบโอ้โหแบบเออมันอลังมาก
อืม วันนี้ต้องให้แซลมอนเลยจริงๆ อืมลืม สาหร่ายใหญ่มาก อืมวันนี้เป็นวันที่โบเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวปรานบุรีนะทุกคน feeling โบตอนนี้คือจะแบบค่อนข้างอิดโรยเพราะโบเหนื่อยมาก คือถ้าโบไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวกับแบบที่ครอบครัวมันจะไม่เหนื่อยเท่ากับไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนคือไม่ได้พักผ่อนโบจะบอกได้แค่นี้เหนื่อยมากแต่สนุกดีนะวันหลังไปกันอีก เราจะห่อเขา อู้ อืมอืมมาก โหกุ้งคือดีมากกุ้งคือใหญ่แบบ กุ้งมันกรอบมากสูตรนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมสูตรแป้งมันทุกคนใครมีหอยนางรมแนะนำเลยสิเพื่อนหอยนางรมแบบใหญ่ๆสุดท้ายที่โบเคยกินอ่ะ
คือร้านเดิมที่โบเคยกินเขาแบบเขาบอกว่ามรสุมมันเข้าอะแล้วโบอยากกินมากโบไม่รู้ว่าโบจะกินได้จากร้านไหนบ้างขอแบบเด็ดๆนะทุกคนแนะนำมาหน่อยได้ไหม
ซื้อที่แมคโครอีกแล้ว เขาควรได้ยินเสียงเราบ้างเสียงของเราต้องสำคัญเสมอ
โอ้ยอยากกิน
อร่อยมากอะวันนี้
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
น้อง
โอ้ยแม่มากินเลย
แม่คือรอเราเสร็จแล้วจะเอาไปลวกอุ้ย มาไม่รู้แล้วกินอย่างนี้มามา
จะกินมาจะกินไข่อ่ะ
น้องพาไป
ไข่กับพริกป่นอ่ะ
เขารู้ไหมเราอัดอยู่
แสดงความรักไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเห็น
จำเป็นมา กินแล้วกุ้งดิบตัวละห้าร้อย
เออเออ
อร่อยมากวันนี้แม่ทำน้ำยำให้จืดน้ำยำไม่อร่อย
ขาดมะนาวมันเป็นต้มน้ำได้ไหม
ไปต้มเลย
A few moments later.
เราจะมาต่อกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะดิฉันได้ทำการต้มกุ้งวันนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอยากลองกินสุกด้วย หมูอร่อยว่ะเฮ้ยกุ้งต้มอร่อยว่ะมาต่อไปเราจะห่างจากของดิบสักพักนึง
เอาแล้ว
โอ้ นี่คือทูน่าที่เอาไปต้มนะคะทูน่าผมไม่สามารถกินดิบได้เลยทุกคนมันมีความคาวบางอย่างอะ ทูน่ามันไม่เหมือนทูน่าที่มันอยู่ในกระป๋องอะมันคืออันเดียวกันปะวะมันแปลกมากอะไม่มีกลิ่นเลย อืม พอเรากินของคาวเสร็จอะเราก็ต้องไปหาของหวานกินต่อเดี๋ยวเราจะไปห้างกันนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องโมไปห้างนะคะ เดี๋ยวโบจะเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปห้างต่อเพราะว่าเดี๋ยวมีงานแล้วก็อาจจะไปหาของกินขนมกรุบกริบที่นู่นแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปหาของหวานกินกันเพราะว่าอยากออกนอกสถานที่บ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เทเดนทุกคนคะตอนนี้เนี่ยเราถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะร้านที่เราเลือกก็คือปิ้งใช่แล้วค่ะทุกคนเราเลือกเป็นร้าน kyotoinari นะทุกคนตอนนี้เนี่ย kyotoinari เขาร่วมฉลองเข้าสู่ปีที่เก้าไปกับแบรนด์ที่ก็คือ Fuku matcha เป็นโปรเจกต์ความสุขกำลังก้าวนะทุกคนซื้อสินค้าที่ร่วมรายการแลกซื้อสินค้าแก้วที่สองในราคาเก้าบาทเท่านั้นตั้งแต่สิบพฤศจิกายนถึงเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเท่านั้นที่ kyotoinari ทุกสาขาที่ร่วมรายการเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครแบบใกล้บ้านก็คือมาโตเกียวอินาริได้ถ้าเกิดว่าใครอยากไปกิน Fuku matcha ก็ได้เพราะว่าเขามีเมนูที่ร่วมฉลองเหมือนกันเขาสามารถสั่งผ่าน Grab หรือว่า ไลน์ แมน ก็ได้นะเขาจะมีเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งให้ด้วยคือสั่งหน้าร้านก็มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็สั่งกลับบ้านก็มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอีกเช่นเดียวกันโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมารออาหารกันนะคะ ทุกคนคะ kyotoinari มาเรียบร้อยแล้วน่ากินมากขอตัวนี้ก่อนเลยนะทุกคน ตัวนี้คือหอม brown sugar มาก ตัวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ soft cream เหรอเป็นกลิ่นวานิลา โอ้โห เป็นแอลมอนด์กับนูเทลล่ากูด อืม ตัวตัว soft ไอศครีมเขาเป็นแบบวานิลาหอมมากเครื่องเยอะมาก เป็นเหมือนวุ้นอะวุ้นมัทฉะเพราะว่าคือมันมันลึกมากเว้ย อร่อยมากตัวไอศครีมเลือกได้นะทุกคนอุ้ยอันนี้คือแนะนำเลยค่ะไปไหนไม่ได้เลยอร่อยมาก หืม ขอตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นมัทฉะ ปกติชอบกินมัทฉะของเขาอยู่แล้วเพราะว่าหอมและเข้มข้นมาก เหมือนเดิม อุ้ยอันใหญ่มาก ความจริงเขาก็มีช้อนให้แหละทุกคน ใครที่ชอบกินอะไรหนึบๆนะแบบโมจิอะไรอย่างเงี้ยแนะนำมากๆอร่อยมาก ตรงนี้มีไข่มุกด้วยทุกคนดูเขาจะเป็นไข่มุกแบบหนึบๆ คือตรงนี้จะมีคอนเฟลกด้วย แล้วก็จะมีเป็นไอติมอีกอีกรสชาติหนึ่ง อือหือ อร่อยมาก สุดท้ายเมนูของ kyotoinari อันนี้เราใฝ่ฝันมากทุกคนดูดิ คือคนรักมัทฉะไม่ควรพลาดจริงๆ ข้นมาก อันนี้ทุกคนสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาแบบเย็นหรือว่าแบบร้อน นี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห อันนี้จะเป็นเหมือนผงถั่ว อืม เข้ากันมาก อร่อยมาก ทุกคนคะแล้วนี่นะคะ คือเมนูใหม่ของ kyotoinari ที่ร่วมกับ Fuku matcha เข้าสู่ปีที่เก้านะ ก็คือโบซื้อตัวนี้ใช่ไหมทุกคนเป็นวัฟเฟิลจากนั้นเขาจะแถมตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งแบบ คุ้มค่ามาก อันนี้คือเคยกินแล้วแล้วก็แบบอยากสั่งอีกเพราะว่ามันอร่อยมากทุกคน เขาจะเป็นวัฟเฟิลทุกคนกินกับ soft ไอศครีมแบบเข้ากันเข้ากัน อืม อร่อยมาก เขาจะมีเป็นเหมือน crumble ต่อไป ตัวนี้ก็เคยกินแล้ว ตัวครีมคือนุ่มมาก ตัวครีมข้างบนจะมีความแบบนมนมแล้วก็หวานนะทุกคน แล้วพอกินกับตัวชาเขียวคือแบบชาเขียวจะไม่หวานมากแล้วเข้ากันมากๆ แล้วตัวนี้ก็คือเด้ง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 จุ่มเข้าไปแล้วก็ อร่อยมาก ทุกคนคะตอนนี้ก็คือซากปรักหักพังคือ ทุกอย่างหมดสิ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจัดการให้หมดอีกรอบ แต่ขอย้ำก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ย kyotoinari คือเขามีโปรเข้าสู่ปีที่เก้าไปพร้อมกับรุ่นพี่ของเขาก็คือ Fuku matcha นะคะ ถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้นะคะเก้าปี แล้วก็ขอย้ำอีกรอบว่าเมนูใหม่เขาไม่ได้มีขายแค่ที่ใน Fuku matcha นะทุกคน คือเขาเอาเมนูใหม่ของเขามาขายที่ kyotoinari ด้วย ก็คือเมนูที่เราเคยกินไปเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วก็คลิปนี้เราก็มากินอยู่ แล้วคือตัวเมนูใหม่ของที่นี่คือเขามีหนึ่งแถมหนึ่งก็คือจะแบบเหมือนเป็นการโปรโมทเมนูใหม่ไปในตัวเลย อย่างที่โบบอกโบซื้อวาฟเฟิลแล้วโบก็ได้แถมเจ้าตัวน้ำตัวนี้ด้วย โบบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ทุกร้านที่ร่วมรายการเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะ take away กลับบ้านนะคะ เพื่อไปฝากคนที่บ้านของเรานะคะ แต่ว่าจะบอกว่าถ้าเกิด take away ทุกคนเขาจะมีค่าส่วนต่างก็คือ สิบห้า บาท เป็นเหมือนแบบค่าแพ็กเกจกลับบ้าน แต่ว่าเราจะมาดูว่าแพ็กเกจที่เป็นส่วนต่าง สิบห้า บาทเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสั่งกันเลยกลับบ้าน ค่ะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าซื้อกลับบ้านอ่ะเราก็จะมีเพิ่ม สิบห้า บาท แล้วก็วันนี้เราจะสั่งเป็นตัววอฟเฟิลแล้วก็เป็นตัว avalanche กลับบ้านค่ะ ก็คือเป็นตัว avalanche แล้วก็แถมวอฟเฟิลถูกไหมคะ
ใช่
โอเค
ค่ะเราจะแถมในราคาที่เท่ากันหรือเยอะกว่า
ได้เลยค่ะ ตามนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือสภาพของเราในวันนี้นะคะทุกคนเรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้เราจะบอกว่าทุกอย่างอร่อยแล้วก็ perfect มากเลยค่ะ ทั้งของหวานและของคาวใครที่อยากไปกินนะคะเชิญเลยนะคะ วันนี้เราขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย